เฟซบุ๊กพลเอกกิติ รัตนฉายา เรื่อง แลหลังกับแม่ทัพกิติ เสนอ เรื่อง ล้มปืน ล้มทุน ล้มเจ้า คืออะไร เพราะ วาทกรรมนี้ มีการใช้มานาน เรา ควรจะรู้ ถึงความหมาย และ แนวทางในการใช้
ข้อมูลและบริบทของคำว่า ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า คำว่า ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า เป็นคำที่มีความหมายและตีความได้หลายแง่มุม ขึ้นอยู่กับบริบทและมุมมองทางการเมืองของผู้พูด โดยทั่วไปแล้วหมายถึงแนวคิดหรือขบวนการที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมและการเมืองของไทยอย่างรุนแรง โดยมุ่งเป้าไปที่ 1. ล้มปืน หมายถึงการต่อต้านระบบอำนาจนิยมที่ใช้อาวุธปืนในการควบคุมประชาชน สนับสนุนการลดบทบาทของกองทัพและตำรวจ สนับสนุนการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่น สนับสนุนการปฏิรูประบบยุติธรรม 2. ล้มทุน หมายถึงการต่อต้านระบบทุนนิยมที่กดขี่ประชาชน สนับสนุนการกระจายความมั่งคั่งที่เป็นธรรม สนับสนุนการลดช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจน สนับสนุนระบบเศรษฐกิจที่ยั่งยืน 3. ล้มเจ้า หมายถึงการต่อต้านระบอบกษัตริย์ สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ สนับสนุนการลดบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ สนับสนุนการตรวจสอบสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างไรก็ตามยังมีความหมายอื่นๆของคำนี้ขึ้นอยู่กับกลุ่มบุคคลหรือแนวคิดทางการเมืองที่ใช้ ดังนี้ กลุ่มอนุรักษ์นิยม มักใช้คำนี้เพื่อกล่าวหาฝ่ายตรงข้ามว่าต้องการล้มล้างสถาบันหลักของชาติ กลุ่มฝ่ายขวา มักใช้คำนี้เพื่อกล่าวหาฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ต้องการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กลุ่มฝ่ายซ้าย มักใช้คำนี้เพื่อเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมและการเมืองอย่างรุนแรง ข้อควรระวัง การใช้คำว่า ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า อาจถูกตีความว่าเป็นการล้มล้างสถาบันหลักของชาติ และอาจนำไปสู่การดำเนินคดีตามกฎหมาย ควรศึกษาข้อมูลและบริบทของคำนี้อย่างละเอียดก่อนที่จะใช้ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด ประวัติความเป็นมา คำว่า ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า ปรากฏขึ้นครั้งแรกในช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 โดยกลุ่มคอมมิวนิสต์ไทยนำมาใช้เพื่อเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคม และการเมืองอย่างรุนแรง ต่อมาคำนี้ถูกนำมาใช้โดยกลุ่มการเมืองต่างๆ ในช่วงเวลาต่างๆ depending on their political agenda ตัวอย่างการใช้คำว่า ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า ในช่วงสงครามเย็น คำนี้ถูกนำมาใช้โดยฝ่ายขวา เพื่อกล่าวหาฝ่ายซ้ายว่า เป็นคอมมิวนิสต์ ต้องการล้มล้างระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในช่วงเหตุการณ์พฤษภาคม 2535 คำนี้ถูกนำมาใช้โดยกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย ในปัจจุบันคำนี้ถูกนำมาใช้โดยกลุ่มนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เพื่อเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมและการเมือง สรุป คำว่า ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า เป็นคำที่มีความหมายและตีความได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับบริบทและมุมมองทางการเมืองของผู้พูด ควรศึกษาข้อมูลและบริบทของคำนี้อย่างละเอียดก่อนที่จะใช้ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด คำว่า ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า เป็นคำที่มีความหมายและตีความได้หลายแง่มุม ขึ้นอยู่กับบริบทและมุมมองทางการเมืองของผู้พูด โดยทั่วไปแล้วหมายถึงแนวคิดหรือขบวนการที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคม และการเมืองของไทยอย่างรุนแรง โดยมุ่งเป้าไปที่ 1. ล้มปืน หมายถึง การต่อต้านระบบอำนาจนิยมที่ใช้อาวุธปืนในการควบคุมประชาชน สนับสนุนการลดบทบาทของกองทัพและตำรวจ 2. ล้มทุน หมายถึง การต่อต้านระบบทุนนิยมที่กดขี่ประชาชน สนับสนุนการกระจายความมั่งคั่งที่เป็นธรรม 3. ล้มเจ้า หมายถึง การต่อต้านระบอบกษัตริย์ สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ อย่างไรก็ตามยังมีความหมายอื่นๆของคำนี้ขึ้นอยู่กับกลุ่มบุคคล หรือแนวคิดทางการเมืองที่ใช้ ดังนี้ กลุ่มอนุรักษ์นิยม มักใช้คำนี้เพื่อกล่าวหาฝ่ายตรงข้ามว่าต้องการล้มล้างสถาบันหลักของชาติ กลุ่มฝ่ายขวา มักใช้คำนี้เพื่อกล่าวหาฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ต้องการล้มล้างระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กลุ่มฝ่ายซ้าย มักใช้คำนี้เพื่อเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคม และการเมืองอย่างรุนแรง ข้อควรระวัง การใช้คำว่า ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า อาจถูกตีความว่าเป็นการล้มล้างสถาบันหลักของชาติ และอาจนำไปสู่การดำเนินคดีตามกฎหมาย ควรศึกษาข้อมูลและบริบทของคำนี้อย่างละเอียดก่อนที่จะใช้ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด สรุป คำว่า ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า มีความหมายที่หลากหลายขึ้นอยู่กับบริบท และมุมมองทางการเมืองของผู้พูด ควรศึกษาข้อมูลและบริบทของคำนี้อย่างละเอียดก่อนที่จะใช้
ทั้งหมด ที่ได้กล่าวถึงเรื่อง ล้มปืนล้มทุนล้มเจ้า ก็เป็น วาทกรรมอันหนึ่ง ในการ ดำเนินการต่อสู้เพื่อเอาชนะกัน นะ ในทางยุทธศาสตร์ก็เรียกว่า เป็นวาทกรรมแต่ละฝ่ายก็ สร้างวาทกรรมเพื่อ นำไปสู่ การเอาชนะ หรือความสำเร็จ ใน เป้าหมายของตนเองแต่ละฝ่ายไม่ใช่ว่าฝ่ายขวาฝ่ายซ้าย หรือฝ่ายไหนก็ตาม นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นักศึกษายุทธศาสตร์การเมืองและการปกครองชั้นสูงจะต้องมีความเข้าใจ เพราะมันเป็นเรื่องราวเก่าแก่ ดำเนินการมา และเดี๋ยวนี้ก็ ยังคงอยู่ยังคงมีอยู่ เพียงเราจะสังเกตได้หรือไม่ ต้องมาเราต้องมีความเข้าใจนะ ในฐานะเป็นนักยุทธศาสตร์ เรื่องนี้ก็ค้นได้หาจากได้จาก ตะกร้าความรู้ของ สโมสรยุทธศาสตร์การเมืองและการปกครองชั้นสูง นะครับ